พระเลือกเจ้าของวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโลไม่ว่าจะทันยุคหรือย้อนยุคมีเจ้าของตัวจริงทุกองค์ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้อง FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับและอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเป็นประสบการณ์จริงนะที่พี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณนะได้ส่งเข้ามาให้กับช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเรานะผู้ที่ส่งเข้ามานั่นก็คือพี่ชาตินะพี่ชาติเนี่ยเป็นทั้ง FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณนะแล้วก็ติดตามผมในไลฟ์สดด้วยนะก็ขอขอบคุณนะประสบการณ์ดีๆนะของพี่ชาตินะที่ส่งเรื่องราวนี้เข้ามาให้กับช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเราและอีกหนึ่งท่านนะที่จะไม่ขอบคุณไม่ได้เลยนั่นก็คือน้าเขยของพี่ชาตินะเป็นผู้ที่เจอนะประสบพบเจอนะเหตุการณ์เรื่องนี้นะครับนะแล้วก็ถ่ายทอดให้กับพี่ชาติฟังนะพี่ชาติก็ได้ส่งมอบเรื่องนี้ให้กับเราได้ร่วมเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลไปพร้อมๆกันนะก็ขอขอบคุณนะครับนะน้าเขยของพี่ชาติด้วยเรื่องราวนี้น่าสนใจมากนะประสบการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอยุธยานะน้าเขยของพี่ชาติเนี่ยนะอยู่อำเภอบางบานนะใกล้ๆกับวัดหลวงปู่ทิมวัดพระขาวเลยนะแล้วน้าเขยของพี่ชาติเนี่ยก็มีอาชีพเป็นช่างก่อสร้างนะแล้วก็คอยไปช่วยเหลืองานเนี่ยวัดพระขาวอยู่ตลอดเรื่อยๆนะไม่ว่างานก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับนะในงานที่วัดพระขาวนะหลวงปู่ทิมเนี่ยก็จะมาให้เรียกน้าเขยของพี่ชาติเนี่ยนะครับนะคอยไปดูแลนะจัดการเรื่องงานก่อสร้างนะพูดง่ายว่าทุกวันนี้ก็กลายเป็นช่างประจำนะของวัดพระขาวไปแล้วนะครับนะคอยดูแลนะอยู่ตลอดเรื่อยๆจนมาในปีช่วงปีพ.ศ. 2565 นะครับนะน้าเขยเนี่ยอยากได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยแต่ยังไม่มีโอกาสได้มาครอบครองสักครั้งเลยนะก็นะตั้งใจว่าจะไปวัดก็ไม่มีจังหวะนะที่จะได้ไปเช่าบูชาที่วัดสักทีเลยตั้งจิตอธิษฐานนะว่าขอนะอยากได้นะวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยอยากได้รูปของหลวงพ่อกวยมาไว้ในบูชานะครับนะก็อธิษฐานเสร็จก็จบไปนะครับนะก็ไม่ได้คิดอะไรก็รอแค่วันเวลาหนึ่งก็คงจะมีโอกาสได้ไปวัดและได้ไปเช่าบูชามาบ้างนะครับนะหลังจากนั้นมานะครับนะจังหวัดอยุธยาเนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับนะว่าเป็นจังหวัดที่ถูกน้ำท่วมค่อนข้างบ่อยมากในปีพ.ศ. 2565 นะในช่วงเดือนตุลาเนี่ยนะก็เริ่มมีน้ำท่วมนะเข้าอำเภอบางบานนะครับนะและบ้านของน้าเขยเนี่ยก็โดนน้ำท่วมด้วยนะครับนะน้ำเริ่มค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับนะครับนะน้าเขยเนี่ยนะมีอยู่วันหนึ่งน้าเขยก็เดินออกมาลุยน้ำออกมาเนี่ยออกมานอกบ้านนะออกมาดูนะมาสำรวจว่าเป็นยังไงมั่งก็เดินออกมานอกบ้านนะกำลังเดินออกมานอกบ้านนะน้ำก็ไหลชูกชูกชูกมานะครับนะทั้งน้ำไหลทั้งน้ำท่วมนะเต็มไปหมดเลยนะครับนะและนะเขากำลังเดินอยู่เนี่ยเขาสังเกตเห็นนะมีกล่องอะไรบางอย่างเนี่ยลักษณะเหมือนเป็นการลอยทวนน้ำมาใน ในจุดที่น้ำไหลไปเนี่ยแต่รูปเนี่ยกลับลอยทวนน้ำมาเรื่อยๆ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 เฮ้ยน้าเขาเห็นเขาก็เริ่มสงสัยเป็นกล่องเล็กๆนะเขาก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะเขาก็เลยหยิบขึ้นมาดูนะครับนะพอหยิบขึ้นมาดูเสร็จพอเปิดออกในกล่องดูเท่านั้นแหละโอ้โห ขนลุกไปทั้งตัวเพราะว่าสิ่งที่เปิดมาในกล่องสี่เหลี่ยมๆเล็กๆลักษณะคล้ายๆกล่องพระนะครับนะพอเปิดออกมาดูเสร็จปุ๊บเท่านั้นแหละพี่เอ๋ยข้างในเป็นรูปหลวงพ่อกวยชุตินโลวัดโฆสิตารามโอ้โหเลี่ยมกรอบพลาสติกใส่กรอบสีน้ำตาลนะถ้าเกิดว่าเป็นคนเล่นพระเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเอ้ยนี่คือเลี่ยมเดิมจากวัดเลยแล้วเขาก็เลยพลิกด้านหลังดูนะเป็นวงกลมและเขียนว่าเลข62นะเขาก็เลยเก็บติดตัวเอาไว้นะพกพาติดตัวนะก็เลยเชื่อนะในปาฏิหาริย์นะครับนะของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะว่าสิ่งที่เขาอธิษฐานไปเนี่ยเหมือนหลวงพ่อได้รับรู้นะเมื่อถึงเวลาของเขาเขาก็ได้วัตถุมงคลนะของหลวงพ่อมาไว้ในบูชานะจนตอนนี้เขาก็ศรัทธาในบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลเป็นอย่างมากนะครับนะเรื่องราวนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะอีกหนึ่งครั้งเนาะนะทั้งพี่ชาตินะครับนะแล้วก็น้าเขยของพี่ชาติด้วยนะครับนะยังมีเรื่องราวต่ออีกมากมายนะเดี๋ยว ก็เราก็จะเล่าให้ฟังนะไปเรื่อยๆนะครับนะพี่ๆน้องๆก็นะฝากติดตามนะช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเราไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดอยากจะฝากประสบการณ์ก็ฝากมาช่องทางเดียวนะพี่นะครับนะที่ ID Line FJP441 นะครับนะฝากมาทางช่องทางเดียวนะครับนะจะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับนะพี่ๆน้องๆท่านใดอยากฝากมาได้เลยหรือใครอยากจะแชร์ประสบการณ์ตรงใต้คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับนะและครั้งต่อไปนะถ้าเรามีประสบการณ์อะไรนะหรือเรื่องราวดีๆอะไรนะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ฟังรอติดตามได้เพราะช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเรามีคลิปวิดีโอปล่อยให้เราได้ชมกันทุกวันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ